สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Everything to Toy กับ EP ที่ 2 ของเล่นที่ทำให้เรานึกถึงวันวานในอดีต สมัยเมื่อครั้งเรายังเป็นเด็ก ใน EP แรกผมพูดถึงดิจิมอนไป ออกมาเมื่อปี 1997 และของเล่นสุดยอดฮิตก็ออกตามมา นั่นก็คือเจ้าดิจิมอน ตัวนี้เนี่ยน่าจะเน้นไปทางผู้ชายอย่างเราๆนะครับ อย่างผมเงี้ย เด็กผู้ชายทุกคน ไม่เคยเล่นเจ้าตัวนี้นะครับดิจิมอนหรือ ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยรู้จักเจ้าตัวนี้ ผมคิดว่าน่าจะไม่มี นะครับ เจ้าตัวนี้ที่เห็นเนี่ย ทำออกมา เป็นเหมือนตัว original เมื่อปี 1997 เลย แต่ตัวนี้ไม่ใช่เป็นเวอร์ชัน1997 นะครับ น่าจะเป็นปี 2019 อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นของทางอเมริกาโอ้ยทางดิจิมอนเนี่ย เขาทำออกมาเยอะแยะมากมายหลายรุ่นเลย ถ้าเราจะซื้อมาเล่นเนี่ย ตอนนี้นะครับ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยราคาก็ไม่เท่าไหร่ เลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีเวอร์ชั่นจอสีออกมาแล้วด้วย ก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นเวอร์ชั่นจอสีแบบนี้เลย ทีนี้มันโหมันมีเยอะแยะมากมายเลย เราจะซื้อมาเครื่องเดียว หรือเราจะซื้อมาหลาย ๆ เครื่อง แบบนี้ แบบนี้ ก็ได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราจะซื้อมาหลาย ๆ เครื่องเพื่ออะไร บางคนซื้อมาเพื่อสะสม หรือว่าบางคนเนี่ยซื้อมาเพื่อที่จะ เล่น อย่างนี้โอ้โหอันนี้มันลายมันค่อนข้างจะสวยมากเลยนะ อันนี้เป็น 20 ปี ที่ เป็นของทางที่เขาทำมาลายพิเศษนะครับเคนจิ วานาตาเบะ Edition นะครับ มี เวอร์ชันนูเมมอนกับเมทัลเกมอนนะครับคือจริงๆผมไม่ค่อยรู้จักชื่อโดเรมไอพวกดิจิมอนอะไรพวกนี้หรอก ผมแค่อยากรำลึกถึงตอนเด็กๆ ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ตามมานานแล้วนะ กับไอ้เจ้าตัวดิจิมอนเนี่ย นะ แต่ผมเห็นว่ามันสวยดี ก็เลยซื้อมานะครับใส่ที่เขาซื้อมาหลายเครื่องก็เพราะอะไร เพราะว่าเขาจะเอามาสู้กัน เอามาทำอะไรกันแบบนี้ ผสมอะไรกันไปมาผมเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า อันนี้ จอสี อันนี้เป็นจอ ขาวดำซึ่ง 2 อันนี้เขาเรียกว่าเวอร์ชัน20 ปีนะครับ เป็น V-Pet รุ่น V-Pet จริง ๆ มันมีอีกหลายรุ่นเลย แต่รุ่นคลาสสิกจริง ๆ เนี่ย มันก็คือเจ้าทรงแบบนี้ เมื่อสมัยปี 1997 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นแล้วก็ แกะก่อนเนาะ ปึ๊บ ก็เดี๋ยวแกะลองแกะออกมา อันนี้คือเป็น รูปร่างด้านหลังกล่องนะ จะเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน แกะออกมาแล้วก็จะอยู่ในซองแบบนี้ หน้าตาแบบนี้นี่คือด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นเหมือน พวงกุญแจเนาะ เอาละ เราหยิบมันออกมา นี่แหละครับเจ้าตัวนี้แหละหน้าตาของมันเนี่ยแหละทำให้เรานึกถึงสมัยเด็กๆเลยแต่สมัยเด็กๆเนี่ยน่าจะเป็นสีแดง เอาสีแดงมาดู สีแดงนี่ครับ ไอตัวนี้น่าจะเหมือน original ปี 1997 ที่สุดคือสีนี้ แต่ 1997 เนี่ยเขาจะเป็นแดงเลือดหมูเลย แดงปี๊ดเลยอันนี้มันออกแดงอิฐ โอเคผมก็ แกะออกมาแล้วนะครับสีแดงอิฐกับ สีเรืองแสงในที่มืด แบบนี้ อันนี้เป็น V-Pet ทั้งคู่นะครับแต่เป็นเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2เวอร์ชัน3เวอร์ชัน4เวอร์ชัน5อะไรแบบนี้ซึ่งผมก็ไม่ค่อยแน่ใจไม่ค่อยรู้หรอกครับผมก็อยากได้ ก็เลยสั่งมาเห็นบอกว่ามันมีเครื่องเดียวมันก็จะไม่ได้สู้กันใช่ไหมผมก็เลยสั่งมาเครื่องนึง2เครื่องแต่ช่วงนี้มันมีลดราคาไงผมเลยสั่งมาเยอะไปหน่อยโอเคเราไปดูกันต่อนะฮะ แล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้ด้วยนะสีม่วง เป็นสีม่วงใส สวยเลยทีเดียว เราไปดูอย่างอื่นกันต่อ หลังจากที่เราแกะกล่องออกมาแล้วนะข้างในกล่องเขาก็จะมี อะไรบ้างล่ะ เหมือนมีเล่มอะไรสักอย่างหนึ่ง นั่นก็จะเป็นคู่มือนะฮะ คู่มือ แบบนี้เลยเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยข้างหน้าสองกล่องคู่มือเหมือนกันนะที่แกะออกมา เปิดมาคู่มือก็จะมีวิธีการบอกนู่นนี่นั่นเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีภาษาอย่างอื่นด้วยนะที่ไม่ใช่เป็นภาษาไทยอย่างเดียว ก็จะมีบอกวิธีการใช้มีเมนูต่างๆเมนูการต่อสู้ อะไรอย่างเงี้ยมากมาย โอเค เราก็ไปดูกันอย่างอื่น เรามาดูที่ตัวเครื่องกันก่อนดีกว่านะ นี่เจ้าตัวดิจิมอน เอาละหน้าตาข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นเวอร์ชัน1997 นะครับตรงนี้ รางฐานเนี่ย เขาจะเป็นกระดุม2เม็ดที่ผมจำได้นะตอนเด็กๆตรงนี้จะเป็น2เม็ดแล้วตรงนี้จะไม่ได้อยู่ตรงกลางมันจะอยู่แถวๆนี้ แต่รุ่นใหม่เนี่ยทำดีกว่าแบบ เหมือนกับว่ามันทำงานเนี้ยบกว่าเวอร์ชัน1อะนะเวอร์ชันแรกเลยที่ออกมาแรกๆเมื่อ 1997อะ นี่สวยงามเลยสวยมากอ่ะทีนี้ลองแกะดูก่อนนะดึงเราก็ดึงออก ปุ๊บพอดึงออกปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนี่ เขียนว่า Digimon 20 TH ออกมา แบบนี้ ให้เราทำอะไรล่ะ เห็นไหมเนี่ย ตั้งชื่อโอเค เราก็ ตั้งชื่อเข้าไปนะ อ้าว เดี๋ยวนะ ผมก็ขยับไฟมาให้มันเห็นชัดๆนะ โอเคเราก็ ตั้งชื่อเนาะ ไปเรื่อยจะเอาชื่ออะไร อันนี้แล้วกัน ต้อง4หลักด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้า3หลักได้เปล่า โอเค ต่อไปก็จะเป็นการเซตเวลาเนาะ เวลาก็ผมก็เอาตามหลักของผมจริงๆเลยกันนะ อุ้ย อุ้ย ก็ปรากฏว่าถ้าเราผิดพลาดนะเราก็รีเซ็ตได้ เราจะทำการรีเซ็ตมันนะ ผมก็เอาดินสอเนี่ย จิ้มเข้าไป โอเคก็เป็นการรีเซ็ตแล้วนะครับเจ้าดิจิมอน20 ปีก็ขึ้นมา โอเคชื่อ A A A นี่แล้วกันนะโอเค ตั้งเวลา เที่ยงครึ่งนะมันจะเป็น พอเที่ยงครึ่งมันจะเป็น0 PM 30 นาที เวลาจริงของผมนะ โอเคแบบนี้ กดเซต คือหลักๆเนี่ยก็เหมือนเจ้าทามากอจิเลยก็จะ รอดูมันฟักตัวอะไรแบบนี้นะ นี่ ไข่แรกเริ่มมาเลยก็จะเป็นรูปแบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือไข่อะไร เราไปดูด้านหลังกัน โอเคเดี๋ยวเราไปดู ตอนมันโตกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง เมนูต่างๆตอนเป็นไข่เรากดอะไรได้ไหม ก็มีนะเมนูตอนเป็นไข่ แต่ กดได้แต่เวลาอย่างเดียวอะ อย่างอื่นกดไม่ได้ไง ไม่รู้ว่าเห็นปะ ค่อนข้างที่จะมืดเลยนะ เมนูต่างๆเนี่ย กดเป็นรูปเนื้อ รูปต่อสู้ เฮ้ยไข่มันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะ โอ้ขึ้นมาแล้ว มันคือตัวอะไร ถึงก็ร้องเลย ชื่อโบตามอนเนี่ยดูดิ เขา อันนี้มาให้ด้วยนะ บอกชื่อมาด้วย 0A หนัก 5 กรัม Hungry หัวใจ 0 Strength Effort DP Win มี Single Win Tag Win อะไรแบบนี้ มีการต่อสู้ ทีนี้เราไปดูเมนูต่างๆของมันก่อน ให้อาหารก่อนนะ นี่ ให้อาหาร นี่ ให้วิตามินมั่ง นี่ โอเค กินเข้าไปอีก ดูสิ ค่าต่างๆเป็นยังไง โอเค วิตามิน ให้วิตามินอีกหน่อย กินไป กินเข้าไปอีก ทีนี้มาดูอันอื่นกันบ้าง ปึ๊บ ต่อสู้ เขาให้เรากด ขีด power เมื่อกี้เนี้ย ให้สุดจอเนี่ยเพื่อเราจะทำลาย กำแพงอิฐเมื่อกี้นี้ให้หมด ถ้าเรากดไม่หมดเนี่ย มันก็จะแพ้ เอาใหม่นะ เนี่ยสมมติถ้าเรากดแค่ เนี่ยขึ้นไปไม่สุดใช่ป่ะ เนี่ยกำแพงไม่ทำไม่พัง พอกำแพงไม่พังเนี่ย ตัวของเราดิจิมอนของเราก็จะงืดงืด <laughs> โอเค ทีนี้เรามาดูอย่างอื่นบ้าง อันนี้อะไร ถ้วย ยังไม่เอา ยังไม่พร้อมที่จะต่อสู้หรือเปล่า อันนี้คืออะไรเมนูนี้ ยังไม่มีอะไร นี่คือ ปิดยังกดไม่ได้ อันนี้คือพยาบาลรักษาแผลแน่เลย อันนี้เป็นอะไร สมุด ดิจิ โบตามอน เรายังมีแค่ตัวเดียวนะ สต็อก ยังไม่มีอะไร ทีนี้เป็นอะไร ต่อสู้ก็ยังไม่พร้อม โอเค เมนูหลักๆก็จะมีดูข้อมูล มีให้อาหาร มีต่อสู้ มีซ้อม มีเก็บอึ ถือทำความสะอาด มีปิดไฟ มีรักษาแผล แล้วก็มีสมุดบันทึก มีต่อสู้ แล้วก็มีเวลาเรียกร้องอะไรจากจะเหมือนทามากอจิเลย เพียงแต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันต่อสู้กันได้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตอนที่มันโตกันก่อนแล้วกันนะ น่าจะใช้เวลาหลายวันอยู่ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกัน เอาละทุกคนนี่ มันก็จะ เป็นตัวขึ้นมาแล้วนะ เห็นไหม โฟกัสหรือเปล่าเอ่ย นี่ เจ้าตัวนั้นก็จะเป็นซาลาเปา อึสองก้อนด้วย ลองทำความสะอาดดูก่อนนะ อันนี้เป็น จอขาวดำเนาะ พวกเมนูต่างๆอะไรเนี่ยก็บอกไปแล้ว ทีนี้เรามาดู จอสี จอสีตรงนี้ก็จะเป็นจอดำไปเลย แต่ตรงนี้จะเป็นจอแบบเหมือนมี รูปข้างหลังนะ แล้วก็เป็นพิกเซล นี้มาดู จอสีกันบ้าง จอสีค่อนข้างสดเลยนะ สวยเลย เมนูเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเลย เพียงแต่แค่เปลี่ยนรูปแบบต่างๆ อย่างเช่นอันเนี้ย ก็จะเป็นรูปแบบเปลี่ยนไป อาหาร เขาจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ซึ่งผมก็อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกอะ่ะ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นจอขาวดำเนี่ยเขาจะเป็น รูปภาพนะ ให้ดู ก็จะเป็นเนี่ยเราก็เทียบเอา ระหว่างสองสีเนี่ยนะ เราก็เทียบเอาเลย โอเค จอสี สีสดเลยทีเดียวนะ รูปเล่นต่างๆอะไรก็ การฝึกซ้อมเนี่ยจะไม่เหมือนกับจอขาวดำนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นทุกเครื่องหรือเปล่า เนี่ยเขาให้เรากด ถ้าเรากดไม่ตรงเนี่ยเราก็จะแพ้ ถ้าเรากดเต็มขีดเนี่ยเราก็จะชนะนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ย กดเต็มขีดเนี่ยเราก็จะชนะ แต่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นน่ะบางที ค่าต่างๆผมก็เทียบเอากับเมนูอังกฤษเอานะครับ พอ ดูลองไปดู เนี่ยทุกอย่างเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย แต่โชคดีที่เรามีเมนูภาษาอังกฤษแล้วนะฮะสำหรับเพื่อนๆเนี่ยอยากจะซื้ออันไหนมาเล่นก็ แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ จะซื้อนี้หรือจะซื้ออันนี้ อันนี้ก็ ราคาก็สูงหน่อย ส่วนอันนี้ก็ถูกลงมาหน่อยนะครับ แต่ความคลาสสิก มันก็เหมือนกัน แต่คลาสสิกจริงๆ น่าจะเป็นสีจอขาวดำเนี่ย อันนี้ก็จะดูแบบน่ารักไปเลย มันก็ทำให้เราเนี่ย ย้อนวัย ให้หายคิดถึงได้นะครับ กับของเล่นพวกนี้ บางทีเนี่ยในอดีตก็นะ ความทรงจำในอดีตก็สามารถย้อนกลับคืนมาได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับกับช่อง Everything to Toy วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ ชอบก็กดฝาก Subscribe ด้วยกันด้วยแล้วกันนะครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ